บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอน ลบเหลี่ยมเสือสันติบาล ตอน2
ท่ามกลางความมืดและเงียบสงัด หน่วยเชิ้ตดำได้นำตัวร้อยตำรวจเอกอัดออกมาจากบ้านโดยไม่สู้จะรีบร้อนอะไรนัก สันติบาลหนุ่มหมดอิสรภาพแล้ว เขากลุ้มใจอย่างยิ่งที่ไม่อาจจะทราบได้ว่า เสือใบจะพาเขาไปไหน จี๊ปของเชิ้ตดำแล่นไปตามถนนสายต่างๆ ท่ามกลางความมืดและปราศจากความสนใจของผู้อื่น ร้อยตำรวจเอกอาจอำนวยพรไม่สามารถจะทราบตำแหน่งแห่งที่ที่รถแล่นผ่านไป ทั้งนี้เพราะขุนโจรได้ใช้ถุงกำมะหยี่สีดำคลุมสันติบาลหนุ่มไว้เพื่อไม่ให้เห็นหนทาง ตลอดเวลาที่ถูกคุมตัวมาในรถ สมองของนายตำรวจหนุ่มต้องใช้ความคิดอย่างหนักหน่วง เขาเสียทีจอมโจรผู้ลือชื่อเสียแล้ว เสือใบได้บังอาจลูบคมเขา ได้นำพวกบุกเข้าไปจับเขาในบ้านพัก มันเป็นการกระทำที่อุกอาจยิ่ง และขณะนี้เสือใบอาจจะนำเขาไปสังหารชีวิตเสียก็ได้ คิดเช่นนี้แล้ว สิงห์หนุ่มแห่งสันติบาลก็รู้สึกรักตัวกลัวตายขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์เราทุกๆคน เขาจำไม่ได้ว่ารถจี๊ปคันนี้เลี้ยวกี่ครั้ง และไม่อาจจะทราบได้ว่าเป็นเวลากี่นาทีที่เขานั่งมาในรถคันนี้ เมื่อรถจี๊ปถูกลดความเร็วให้ช้าลงและหยุดกึก ร้อยตำรวจเอกอาจมั่นใจว่า เสือใบคงพาเข้ามาถึงสำนักเชิ้ตดำแล้ว เขาได้ยินเสียงจอมโจรพูดกับเขาอย่างนอบน้อม
คุณอาจครับถึงบ้านผมแล้ว ประทานโทษนะครับผมจะถอดถุงคลุมหน้าให้
พูดจบ เสือใบก็เอื้อมมือดึงถุงกำมะหยี่ดำออกจากศีรษะนายตำรวจหนุ่ม
โปรดอภัยให้ผมเถอะนะครับที่ผมจำเป็นต้องใช้ถุงคลุมหน้าคุณ เชิญสิครับเชิญขึ้นไปนั่งสนทนากับผมบนตึก ผมขอรับรองด้วยเกียรติยศว่าผมและเชิ้ตดำทุกคนจะไม่ทำอันตรายคุณเลย เราจะต้อนรับคุณอย่างดีที่สุด
ร้อยตำรวจเอกอาจยิ้มให้เขา
ขอบใจมากเสือใบ กันไม่ได้วิตกเป็นทุกข์อะไรหรอก ในเรื่องที่กันจะได้รับอันตรายจากแก เพราะเราเป็นปรปักษ์ต่อกัน กันตกเป็นเชลยของแกแล้ว นายตำรวจอย่างกันจะไม่ยอมปริปากร้องขอความกรุณาจากแกเลย
ขุนโจรหัวเราะ พาเสือร้ายแห่งสันติบาลลงจากรถจี๊ป
คุณเป็นนายตำรวจที่กล้าหาญคนหนึ่ง เกียรติประวัติอันงดงามของคุณผมทราบดี และนึกเสมอว่าวันหนึ่งคุณจะต้องพบกับผม เพราะคุณคือตำรวจชั้นเสือแห่งสันติบาลคนหนึ่ง
เขาพาร้อยตำรวจเอกอัดขึ้นไปบนตึก อาจไม่สามารถจะสังเกตได้ว่าที่นี่เป็นตำบลอะไรอยู่ที่ไหน คงเข้าใจแต่เพียงว่าอยู่นอกเมือง อาจจะเป็นบางกะปิ บางซื่อ หรือสามเสน แสงไฟฟ้าในตึกชั้นล่างส่องสว่างจ้าราวกับกลางวัน เสือใบกับบริวารของเขานำอัดเข้ามาในห้องโถง ซึ่งตกแต่งอย่างหรูหราในสภาพของบ้านคหบดีคนหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกอัดแลเห็นบริวารเชิ้ตดำนั่งอยู่เรียงรายเต็มห้อง ไม่ต่ำกว่า20 คน และคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เจ้าของร่างสูงโปร่ง ใบหน้าสวยเก๋ มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด ทุกคนแต่งเครื่องแบบเชิ้ตดำเรียบร้อย แต่ไม่ได้สวมหมวก เมื่อจอมโจรเดินเข้ามา สมุนของเขาต่างก็ลุกขึ้นยืนตรง แสดงความมีระเบียบวินัย ผิดแผกกว่าพวกโจรอื่นๆ เสือใบพยักหน้ากับหญิงสาว
มานี่แอด
ธิดาเดินเข้ามาหาเขา ขุนโจรยกมือตบศีรษะหล่อนและพูดยิ้มยิ้ม
แอดไหว้คุณอัดเสียน้อง ร้อยตำรวจเอกอัดอำนวยพรแห่งสันติบาล คุณอัดได้ให้เกียรติมาเยี่ยมสำนักของเรา
ธิดาซ่อนยิ้มไว้ในหน้า หล่อนรู้ดีว่านายตำรวจผู้นี้เป็นเชลยของเสือใบ และขุนโจรได้สั่งให้หล่อนกับเชิ้ตดำจำนวนนี้คอยต้อนรับนายตำรวจหนุ่ม ซึ่งเขามั่นใจว่าเขาจะต้องเอาตัวร้อยตำรวจเอกอัดมาให้ได้ น้องสาวของเสือเผากระพุ่มมือไหว้สันติบาลหนุ่มอย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณมาเยี่ยมบ้านของเรา ร้อยตำรวจเอกอัดรับไหว้หล่อนและฝืนยิ้ม
ยินดีรู้จักกับเธอ
จอมโจรยกมือจับแขนเชลยของเขา
เธอเป็นน้องสาวของเสือเผ่าเพื่อนรักของผมยังไงล่ะครับ
และเขาก็หันมายิ้มกับบริวารของเขา ทุกคนก้มศีรษะกระทำความเคารพนายตำรวจหนุ่ม อาจรู้สึกคล้ายกับว่าเขาได้รับการเยาะเย้ยจากพวกเชิ้ตดำ เสือใบพูดกับร้อยตำรวจเอกอาจต่อไป
นี่คือบริวารของผมจำนวนหนึ่ง แต่เชิ้ตดำของผมมีสมาชิกเกือบ200คนเชียวนะครับ ขณะนี้เขากำลังพักผ่อนนอนหลับกัน เชิญทางห้องโน้นเถอะครับ อากาศกำลังหนาวจัด ถ้าคุณได้ดื่มวิสกี้สักนิดหน่อยก็คงจะหายหนาว
เสือแห่งสันติบาลไม่พูดว่าอะไร นอกจากฝืนยิ้มและเดินตามเสือใบเข้าไปในห้องทางขวามือ สิริกับอำนวยติดตามมาด้วย ทำหน้าที่เป็นองครักษ์คุ้มครองประมุขแห่งนายโจรเชิ้ตดำแสงไฟฟ้าในห้องส่องสว่าง มันเป็นห้องเก็บอาวุธยุทธภัณฑ์ของเชิ้ตดำ ถึงแม้จะมีอาวุธอยู่ 3-4 ชิ้น ก็ล้วนแต่เป็นเครื่องประหารอย่างร้ายแรง ร้อยตำรวจเอกอาจแลเห็นปืนกลเบาแบบสวิตช์2กระบอกชโลมน้ำมันใหม่เอี่ยม ปืนกลหนักแบบวิกเกอร์1กระบอก ถึงแม้จะล้าสมัยไปบ้าง ก็ยังใหม่อยู่ ผนังตึกทั้งสองด้านมีราวปืน ทอมสัน สเตน และM3 วางอยู่อย่างมีระเบียบเรียบร้อย จำนวนอาวุธทั้งหมดนี้ เท่ากับอาวุธของทหารประมาณ1กองร้อยในยามปกติ กลางห้องมีโต๊ะเก้าอี้อย่างทันสมัยชุดหนึ่ง ประดิษฐ์ด้วยหวายพ่นสีงดงาม
เชิญนั่งสิครับ ผมจะดีใจมากถ้าคุณจะถือว่าเป็นกันเอง
เสือแห่งสันติบาลทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ขุนโจรกับผู้ช่วยของเขาต่างห้อมล้อมนายตำรวจ
อาวุธของแกน่ากลัวพอใช้
อาจพูดยิ้มยิ้ม
เหรอครับ แต่ว่านี่เป็นแต่เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น คลังอาวุธของผมไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณเชื่อแล้วไม่ใช่หรือว่ากองโจรเชิ้ตดำของผมเน่ะเป็นกองโจรที่แข็งแรงที่สุด
ร้อยตำรวจเอกอาจหัวเราะ
<laughs> กันมานานแล้ว นี่พี่ชายบอกความประสงค์ของแกให้กันทราบหน่อยได้ไหมว่า แกพากันมาสำนักของแกเพื่อประโยชน์อะไร
ขุนโจรหัวเราะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ นอกจากผมต้องการแสดงความสามารถของผมเท่านั้น นายกิมพงกับคุณน่ะได้ร่วมมือกันคิดสังหารผม แต่ผมก็เอาตัวรอดได้ตามเคย ผมต้องการลองดีกับคุณเท่านั้น บัดนี้ผมชนะแล้ว ผมสามารถจับคุณมารังของผมได้โดยไม่มีการต่อสู้กันเลย และผมไม่ต้องการทำอะไรคุณ นอกจากเชิญคุณดื่มเหล้ากับผม และคุยกับผมอีกสักครู่ ผมจะให้คนของผมพาคุณไปส่ง คุณคงไม่รังเกียจที่จะรู้จักกับผู้ช่วยของผม นี่ครับคุณสิริและคนนี้อำนวย ทั้งสองเคยมีอดีตการรุ่งเรืองมาแล้ว แต่โชคชะตาของชีวิตทำให้ต้องเป็นโจร
นายตำรวจหนุ่มได้ทักทายกับผู้ช่วยของเชิ้ตดำทั้งสองตามสมควร ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ธิดากับสมุนโจรคนหนึ่งก็ถือถาดเดินเข้ามาในห้อง ในถาดมีวิสกี้ตราขาว โซดาแช่เย็น ถ้วยแก้วและกับแกล้มอีก 2-3 จาน พร้อมด้วยบุหรี่อย่างดี หล่อนกับสมุนโจรวางถาดลงบนโต๊ะ จัดวางข้าวของให้เรียบร้อย แล้วพากันออกไปจากห้อง สิริจัดแจงผสมวิสกี้โซดามาให้ เสือใบยิ้มให้กับอำนวยผู้ช่วยของเขาและแกล้งพูดว่า
น้องชาย คุณออกไปโทรศัพท์ถึงท่านผู้บังคับการสันติบาลทีเถอะ เรียนให้ท่านทราบว่าร้อยตำรวจเอกอัดอำนวยพรกำลังร่วมดื่มเหล้ากับเราอยู่ที่นี่ รับรองกับท่านซะด้วยว่าจะไม่มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นแก่คุณอัดเลย
ใบหน้าของเสือแห่งสันติบาลซีดเผือด
เดี๋ยวก่อนอำนวย
อัดพูดขึ้นดังๆและหันมาทางขุนโจร
เสือใบ อย่าฆ่ากันด้วยวิธีนี้เลยเพื่อน ถ้าท่านผู้บังคับการทราบว่ากันเสียทีแก กันก็คงจะต้องลาออกจากราชการอย่างแน่นอน
แต่ผมควรจะเรียนให้ท่านทราบถึงชัยชนะของผมไม่ใช่เหรอครับ
กันขอร้องแกเสือใบ เอาละ ครั้งนี้กันเสียทีแกแล้ว แต่แกสปอร์ตพอที่จะให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมล่ะ
จอมโจรหัวเราะชอบใจ ชี้มือให้อำนวยนั่งลงบนเก้าอี้ตามเดิม ส่งวิสกี้โซดาให้ร้อยตำรวจเอกอัด
คุณจะเอายังไงครับ
เสือแห่งสันติบาลยิ้มให้เขา อัดรู้สึกพอใจในอัธยาศัยอันดีงามของเสือใบมาก แต่ในหน้าที่เขาเป็นมิตรกับเสือใบไม่ได้เด็ดขาด
ยิงกับกันตัวต่อตัวดีไหม ถ้าการสังหารแกได้ กันก็จะกู้เกียรติของกันกลับคืนมา
ขุนโจรถอนหายใจเฮือกใหญ่ สั่นศีรษะช้าๆ
เรื่องยิงกันตัวต่อตัวเน่ะผมเบื่อเต็มทนแล้วครับ ผมถูกท้าในทำนองนี้มามากต่อมาก และชัยชนะก็เป็นของผมทุกครั้ง ไม่สนุกหรอกครับ หาวิธีอื่นดีกว่า ดื่มเหล้าซะหน่อยเถอะครับคุณอัด จะได้คุยกันออกรสกว่านี้
ถ้าอย่างนั้น
แล้วนายตำรวจหนุ่มก็หัวเราะ
<laughs> เอาอย่างนี้ไหม แกนัดวันกับกันว่าแกจะปล้นใครที่ไหน บอกนามและที่อยู่เหยื่อของแกให้กันทราบกันจะนำตำรวจซึ่งมีจำนวนเท่ากับเชิ้ตดำของแกไปคอยดักรับมือแก
เสือใบยกแก้วน้ำสีเหลืองขึ้นจิบ
มันก็คงเป็นเรื่องตลกที่น่าขบขัน เพราะเชิ้ตดำของผมคงจะถูกสันติบาลขยี้แหลกไปเท่านั้น สมมติว่าผมพาเชิ้ตดำไปเพียง6 คน และคุณมีตำรวจสัก100 คน ผมก็แย่สิครับ
อัดดื่มวิสกี้ครึ่งแก้วและวางแก้วไว้บนโต๊ะ
เสือใบ การขอร้องด้วยเกียรติของกัน เรามาตกลงกันเดี๋ยวนี้ แกจะปล้นใครที่ไหนและเชิ้ตดำของแกที่จะไปปล้นกี่คน กันจะนำตำรวจไปคอยรับมือแกเท่าจำนวนเชิ้ตดำของแก การต้องการที่จะสร้างเกียรติประวัติของกันในหน้าที่ราชการ ถ้าเราได้ยิงกันอย่างดุเดือดและบังเอิญการสังหารแกได้ กันก็จะได้รับความชอบอย่างสูงสุด และประชาชนพลเมืองที่จะเป็นเหยื่อของแกก็จะนอนตาหลับ
เอาละครับ ผมเข้าใจความประสงค์ของคุณดีแล้ว แต่คุณแน่ใจเลยครับว่าคุณไม่คิดต้มผม โดยใช้กำลังตำรวจมากมายเล่นงานผม
อัดยิ้มแค่นๆ
<laughs> ถ้าไม่เชื่อกัน ก็จะสาบานต่อหน้าพระก็ได้เสือใบ กันพอใจในความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของแกมาก บอกตามตรงว่ากันรักน้ำใจของแก แต่แกกับกันอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ เราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง กันอายเหลือเกินที่แกจับกันมาได้ ฉะนั้นกันจึงขอโอกาสกู้เกียรติของกันกลับคืนมา
เสือใบหัวเราะ
เมื่อคุณให้คำมั่นสัญญาอย่างนี้ ผมก็เชื่อเกียรติของคุณ
ต่างคนต่างมองดูหน้ากันและยิ้มให้กัน
ดีแล้วเสือใบ บอกกันสิว่าเราจะพบกันได้ที่ไหน
ขุนโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่หันหน้ามาทางผู้ช่วยของเขา
คุณสุริเหยื่อของเราต่อไปคือใครครับ
สิริตอบเขาทันที
หลวงประมวลสารบัญครับพี่ใบ
จอมโจรหันมาทางคู่ปรับของเขา
คุณจะไปพบกับผมได้ในคืนวันพรุ่งนี้ที่บ้านหลวงประมวลถนนสาทรเหนือ ผมจะนำบริวารของผมไปเพียง5 คนเท่านั้น6 คนรวมทั้งผมด้วย
ร้อยตำรวจเอกอาจเอื้อมมือให้เสือใบจับทันที
กันยินดีไปพบแกตามนัด กันจะนำตำรวจไปเพียง6 คนรวมทั้งกันด้วย เป็นนั้นว่าเราจะพบกันแน่ในคืนวันพรุ่งนี้
แน่นอนครับ ผมไม่เคยเสียคำพูดเลย แต่ขอให้คุณรักษาคำมั่นสัญญานะครับ
แกเอาเกียรติยศของกันเป็นประกัน กันจะไม่เอาเปรียบแกเลย และกันหวังจะยิงกับแกอย่างเผาขนในจำนวนเท่าๆกัน ถ้าการถูกยิงตายทรัพย์ของหลวงประมวลก็จะเป็นของแก
เสือใบแกล้งยั่วเสือแห่งสันติบาล
สมมติว่าผมสามารถผ่านวงล้อมของคุณเข้าไปปล้นหลวงประมวลได้อย่างเงียบๆและหลบหนีคุณไปได้โดยไม่มีการปะทะกันล่ะครับ
อ๋อ ถ้าแกทำได้อย่างนี้แล้วก็ มันก็เท่ากับว่าแกเหยียบจมูกกันละ
แล้วอาจก็พูดเสียงหนักแน่น
แกคิดว่าจะทำได้เช่นนี้เหรอพี่ชาย
ก็ไม่ยากอะไรนี่ครับเรื่องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตผมชอบมากผมผจญกับมันมาจนเป็นธรรมดาเสียแล้ว
อาจพูดโพล่งขึ้นทันที
เสือใบ กันยินดียิงตัวตาย ถ้าแกจะลูบคมกันในทำนองนี้ กันมั่นใจ100%ว่ากันจะต้องสังหารแกให้ได้
จอมโจรส่งแก้ววิสกี้ให้ร้อยตำรวจเอกอาจอีกแก้วหนึ่ง
แต่ผมรู้สึกว่าโชคชะตาของผมดีเสมอ เอาละครับคืนพรุ่งนี้คงจะได้รู้กันว่าคุณหรือผมใครจะอยู่หรือใครจะตาย ผมปล้นหลวงประมวลแน่เจ้าหมอเนี่ยทำนาบนหลังคนมานานแล้ว ขูดเลือดขูดเนื้อคนจนอย่างทารุณ ดื่มสิครับผู้กอง ดื่มกับผมให้สนุกสักคืนเถอะ หมูแหนมเนี่ยยังไงล่ะครับ ผมสบายใจมากที่ได้สนทนาปราศัยกับผู้กองอย่างกันเองเช่นนี้ อยากเห็นตัวคุณมานานแล้วได้ยินแต่ชื่อเสียงของคุณ
เสือแห่งสันติบาลเปิดกระป๋องบุหรี่โกเฟลกขึ้นมาจุดสูบมวนหนึ่ง เสือใบได้ชวนเขาพูดคุยอย่างสนิทสนม มันทำให้ร้อยตำรวจเอกอาจพอใจในอัธยาศัยอันดีงามของขุนโจรยิ่งขึ้น จนกระทั่ง 24 นาฬิการ้อยตำรวจเอกอาจก็ขอตัวลากลับ ขุนโจรให้สิริกับอำนวยไปส่งจนถึงบ้าน และในทำนองเดียวกัน เสือแห่งสันติบาลได้ถูกคลุมหน้าด้วยกำมะหยี่สีดำ นับตั้งแต่ออกเดินทางไปจากสำนักของเสือใบ ในวันรุ่งขึ้น ข่าวได้แพร่สะพัดไปทั่วนครหลวงอย่างรวดเร็ว เสือใบนำหน่วยเชิ้ตดำเข้าปล้นบ้านนายกิมพงษ์ธนบดีผู้มั่งคั่ง เผชิญหน้ากับร้อยตำรวจเอกอาจอำนวยพร และหนีการจับกุมได้อย่างหวุดหวิด ย้อนกลับมาปล้นสังหารนายกิมพงษ์เสีย กวาดทรัพย์ไปเกลี้ยงตู้นิรภัย หนังสือพิมพ์รายวันที่วางตลาดในเย็นวันนี้ คงจะเสนอข่าวอย่างครึกโครม ไม่มีใครรู้ว่า ร้อยตำรวจเอกอาจจะเจ็บใจสักเพียงใด ที่เขาถูกเสือใบลูบคมอย่างทรนงองอาจ นายตำรวจหนุ่มผู้นี้เป็นชายชาติเสือคนหนึ่ง เขาได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าเขาได้พบเสือใบในคืนวันนี้ที่บ้านหลวงประมวลแล้ว เขาจะต้องสังหารขุนโจรให้ย่อยยับด้วยทอมสันคู่มือของเขา หรือมิฉะนั้นเขาก็ยอมตาย จะไม่ยอมให้เสือใบหนีไปได้เป็นอันขาด วันนี้ทั้งวัน ร้อยตำรวจเอกอาจไม่ได้ทำงานอะไรเลย ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดและหัวเสีย ตอนบ่าย 14 นาฬิกาเศษ เสือแห่งสันติบาลได้ไปพบกับเหยื่อของขุนโจรที่บ้านถนนสาทรเหนือ แจ้งให้ทราบว่า เขาทราบมาว่า เสือใบจะนำเชิ้ตดำเข้าปล้นหลวงประมวลในคืนวันนี้ เขาจะนำตำรวจมาคุ้มครองและปะทะกับเชิ้ตดำที่นั่น หลวงประมวลตกใจมาก เขาหวาดหวั่นเสือใบมานานแล้ว คุณหลวงได้ต้อนรับร้อยตำรวจเอกอาจเป็นอย่างดี พาตรวจสถานที่ต่างๆโดยรอบบริเวณบ้าน เพื่อให้เสือร้ายแห่งสันติบาลจัดการวางแผนการต่อสู้กับพวกโจร ร้อยตำรวจเอกอาจได้ปลอบขวัญหลวงประมวล และได้ให้คำมั่นสัญญาว่า เขากับตำรวจในบังคับบัญชาของเขาจะสังหารเสือใบให้ได้ ไม่ต้องวิตกอะไร พลบค่ำวันนั้นเอง ร้อยตำรวจเอกอาจอำนวยพรกับตำรวจในบังคับบัญชาของเขาอีก5 คน ก็มาถึงบ้านธนบดีผู้นี้ ซึ่งหลวงประมวลได้ต้อนรับเจ้าพนักงานอย่างแข็งแรง ตำรวจกระจายกำลังเข้าซุ่มรอบตัวตึก ทุกคนเข้าใจแผนการของผู้บังคับการกองปราบพิเศษเป็นอย่างดี ร้อยตำรวจเอกอาจสั่งตำรวจของเขาให้ยิงทุกๆคนที่แต่งเครื่องแบบเชิ้ตดำ เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ ถนนสาทรอยู่ในความสงบเงียบ อากาศหนาวจัดกว่าทุกคืน แต่ตำรวจสันติบาลหน่วยนี้ไม่สนใจกับความหนาว ทุกคนหมายมั่นปั้นมือที่จะสังหารเสือใบกับพวกเชิ้ตดำ รถเก๋งคันหนึ่งแล่นผ่านหน้าบ้านหลวงประมวลไปเป็นครั้งที่สอง ฟอร์ดเก๋งของเชิ้ตดำนั่นเอง สิริทำหน้าที่เป็นคนขับ เสือใบกับอำนวยผู้ช่วยของเขานั่งอยู่ตอนหลังรถ เขาเอื้อมมือตบบ่าสิริผู้ช่วยของเขา
เบาน้องชาย เลี้ยวขวาเข้าไปในตรอก
สิริปฏิบัติตามคำสั่ง บังคับรถเลี้ยวขวาเข้าไปในตรอกแคบๆและมืดสนิท แสงไฟฟ้าหน้ารถส่องสว่างไปไกล แลเห็นผู้หญิงสาวแต่งกายเรียบๆคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเสาไฟฟ้า จอมโจรยิ้มออกมาได้เมื่อแลเห็นสายลับของเขาซึ่งเป็นคนรับใช้ในบ้านหลวงประมวล
หยุดหยุดสิริ ดับไฟรถซะด้วย
ฟอร์ดเก๋งหยุดนิ่งชิดรั้วสังกะสีบ้านหลวงประมวลนั่นเอง เสือใบรีบเปิดประตูก้าวลงจากรถตรงเข้าไปหาสาวใช้
แจ๋ว
พี่ใบ ก่อนที่จะพูดอะไรอีก เสือใบก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบธนบัตรปึกหนึ่งออกมายัดใส่มือสาวใช้ผู้ทรยศต่อนายจ้างเพราะเห็นแก่เงินสินจ้างของขุนโจร
เอาน้องสาว พี่จ่ายให้อีก1,000 บาท
หล่อนปีติยินดีอย่างที่สุด ในชีวิตของหล่อนก็วันนี้แหละที่หล่อนได้เป็นเจ้าของเงิน 1,000 บาท แจ๋วกระพุ่มมือไหว้ขุนโจรอย่างนอบน้อม ขอบคุณค่ะพี่ใบ แจ๋วมีเวลาพูดกับพี่5 นาทีเท่านั้น แจ๋วจะต้องกลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ และจะคอยเปิดประตูเล็กทางหลังบ้านรับพี่ใบ
ต่อพี่ก่อนน้องสาวตำรวจเขาซุ่มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ซุ่มอยู่รอบตึก5 คนด้วยกัน ส่วนนายตำรวจนั่งอยู่กับคุณหลวงในห้องโถงชั้นล่างค่ะ ขุนโจรพยักหน้าช้าๆ
ดีแล้วแจ๋วคนดี ช่วยพี่ให้ตลอดรอดฝั่งนะแจ๋วนะ พี่จะไม่ลืมบุญคุณของแจ๋วเลย แจ๋วจ๋าหนาวไหมจ๊ะ
หล่อนหัวเราะ อย่ามาจีบแจ๋วหน่อยเลย แจ๋วไปละค่ะ พี่ใบไปคอยอยู่ที่ประตูหลังนะคะ แจ๋วจะเข้าไปเปิดรับพี่เดี๋ยวนี้ ขุนโจรยกมือขึ้นจับคางหล่อน สาวใช้ตีมือเขาแล้วรีบเดินออกไปทางปากตรอกอย่างร้อนรน เสือใบกลับมาที่รถ เปิดประตูก้าวขึ้นไปนั่ง
ขับเข้าไปในตรอกคุณสิริ เตรียมตัวได้แล้วพวกเรา ผมจะเล่นเอาเถิดกับคุณอัดให้สนุกทีเดียว แต่ถ้าผมพลาดก็คงเสร็จเขา
อำนวยว่า
ผมเชื่อว่าพี่ใบจะต้องได้รับความสำเร็จผลอีกครับ
ขุนโจรตบบ่าผู้ช่วยของเขา
ขอบใจมากที่ให้พร เราสามคนจะร่วมเป็นร่วมตายกันอีกครั้งหนึ่งในคืนวันนี้
สิริสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ ฟอร์ดเก๋งเคลื่อนออกจากที่ช้าๆ ในตรอกนี้ทะลุออกไปอีกตรอกหนึ่งได้ และมีซอยแยกไปทางหลังเขตบ้านของหลวงประมวล เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ